นะ FC แย่มาก แอดบอกเลยนะ FC นะไปฟังมันเท่ากับไปฟังคนบ้า ไม่มีสาระอะไรเลยนะ ไม่มีสาระอะไร เรื่องตัวเอง ไม่เคลียร์นะครับเรื่องตัวเองไม่เคลียร์ ไปเคลียร์เรื่องคนอื่น ไปถามไปพูดถึงเรื่องคนอื่น ไร้สาระจริงๆเราพูดตามหลักนะ เอาแต่ หลอก FC ไปนะครับตั้งแต่แรกแล้ว FC หลอกมากี่ปีแล้ว วกไปวนมาสืบคดีสืบอะไรสืบขี้หมาอะไรคดีนั่นน่ะ สืบคดีตัวเองนี่นะครับ สืบไปเลยคดีตัวเองเนี่ยหลักฐานก็ชัดพยานก็ใกล้ชิด นะ อะไรก็ครบทุกอย่างแล้วนะครับ รอครบทุกอย่างแล้ว รอวันพิพากษาแค่นั้นเองตอนนี้ ชัดเจน นะ ชัดเจน FC แอดละเบื่อเลยนะครับ แอดเลยเบื่อเลยนะไม่อยากคุยแล้วนะครับโอ้โหฟังมัน ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเองเลย เรื่องตัวเองนี่เยอะรายละเอียดเพียบ นะ ไม่คุยไปรู้คือเรื่องคนอื่นเรื่องลุงป้า นะ ไม่มีแล้ว เอาแต่เรื่องคนอื่นมาพูดนะตอนนี้เลิกพูดถึงเรื่องตัวเองแล้วไม่กล้าพูดนะครับเพราะอะไรอ่ะมันเข้าตัว มันเข้าตัว มันจบแล้ว FC สองภาษา นะ โอ้โหคนที่ส่งเสริมมันเนี่ย นะคนที่ส่งเสริมมันเนี่ยก็ส่งเสริมมันไป ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไปส่งเสริมคนแบบนี้ ถามว่า คนในครอบครัวมันยังทะเลาะกันนะครับยังหาเรื่องหาราวกันแต่ นะครับคนอื่นนะครับ ยังหาความ ยุติธรรมไม่ได้เลยไม่ต้องถามนะครับ ตัวคนเดียวล้วนๆ ทำเพื่อตัวคนเดียวล้วนๆเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆไม่เคย คิดจะทำเพื่อส่วนรวมมีไหมไม่มีสักเรื่องหนึ่งตั้งแต่เห็นมาตั้งแต่อยู่ๆมาเนี่ย ไม่เคยเห็นทำอะไรคุณประโยชน์ ให้เห็นเลย เอาจริงๆนะ ไปดูเนี่ยคนที่ไปดูมันก็หลับหูหลับตาดูมันฟังมัน สุดท้ายมันก็วกไปวนมาเอาเรื่อง เรื่องลุงป้านะครับณดาวอังคาร ก็พูดวกไปวนมาอยู่เรื่องเดียว เอาจริงๆวกไปวนมาอยู่เรื่องเดียวนี่แหละไม่ได้ไปไหนนะวนอยู่อย่างเงี้ย แล้วถามว่ามีข้อสรุปไหมก็ไม่มี ถามว่ามีรู้จัก คนที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาไหมก็ไม่ระบุ มันจบแล้ว FC มันจบ เอาจริงๆ คบไม่ได้เอาง่ายคนแบบนี้คบไม่ได้เลยนะครับ ถึงว่าสิ FC ในหมู่บ้านนะไม่มีใครคบเลยนะครับไม่มีนะครับ คนที่เป็นเพื่อนก็คือ สัตว์เลี้ยงที่อยู่ ที่เขาเลี้ยงเท่านั้นคือเป็นเพื่อนเขาคือสัตว์เลี้ยง คนที่อยู่จริงๆเนี่ยคนในหมู่บ้านเดียวกันต้องมีเพื่อนถูกไหมทุกคนต้องมีเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน ไปมาหาสู่ไปนั่งคุยปรับทุกข์มั่งอะไรนู่นนี่นั่นมั่งเยอะแยะมากมายแต่ งานนี้นะครับที่นี่ไม่มีเพื่อนครับคนเดียวโดดโดด คนเดียวโดดโดด เพื่อนรุ่นเดียวหรือรุ่นน้องก็ไม่มี นะครับเพื่อนรุ่นเดียวรุ่นน้องก็ไม่มีเป็นคบเป็นเพื่อนเลย เขาอยู่กับถ้ามันรู้เรื่องถ้ามันรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงถ้ารู้เรื่องมันก็คงจะ หนีไปแล้วหรือกั้นใจตายไปเรียบร้อยเพราะว่า มันคิดว่า มันอยู่ไม่ได้หรอกอยู่ร่วมกับคนแบบนี้อยู่ไม่ได้เพราะไม่มีความจริงใจให้ มีแต่ผลประโยชน์ที่อยู่มาเนี่ย นะเอาจริงๆบอกเลยนะครับ FC คนแบบนี้นี่คบไม่ได้หรอก บ้าไปวันวันหนึ่งนะ เรื่องตัวเองไม่เคลียร์ ดันไป อะไรวินิจวิเคราะห์นะครับไปวิเคราะห์เรื่องคนอื่นเขา ไปหาความจริงเรื่องคนอื่นเขาแต่เรื่องตัวเองเนี่ย ชัด นะครับไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว ไม่เอามาเคลียร์ให้เขา ก็จะดูแอดก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับพูดไปเรื่อยๆให้ทุกคนเขารู้ให้ทุกคนเขาพิจารณา ว่า คนแบบนี้ยังมีหน้า มีตามาออกสื่ออีกเหรอ มาไลฟ์มาพูดอย่างงู้นอย่างนี้ก็ยังมีคนไปดูมัน มันบ้า ไม่รับผิดชอบ ครอบครัวเขาครอบครัวมันนะครับก็พินาศไปเพราะมันนี่แหละเพราะปาก พินาศไปเพราะปากมันนี่แหละ ที่โดนกันไปเนี่ย นะที่มีเรื่องมีราวก็เพราะปาก โดนกันทุกพี่ทุกนาง เมื่อกี้แอดเห็นนะ ตานะครับขึ้นไลฟ์อยู่ นะชอลิวเฮียงนะครับณดาวอังคารขึ้นไลฟ์อยู่นะครับวันนี้ก็เห็นอยู่ เขาเริ่มไลฟ์ได้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ นะ ก็เพราะใครล่ะ ตอนนี้แกก็ยังไม่ได้ตังค์นะบอกตรงๆว่าแกยังไม่ได้ตังค์ ก็เพราะใครที่ไปทำลายช่องแก ก็คนคนนี้นี่ไง <laughs> ไปทำลายช่องแกบอกว่า จะสกัดกั้นนะครับไม่ให้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก นะมันไม่พอใจ มันทำได้ทุกอย่างนะไม่ว่าคนนั้นเป็นใครเป็นผู้ให้กำเนิดมันก็ไม่สน มันทำลายล้างทุกอย่างคนที่อยู่ใกล้ๆก็คิดเอาเองแล้วกันคนอื่นจะเหลือเหรอ <laughs> FC คนอื่นจะเหลือเหรอ แม้แต่ผู้ให้กำเนิดมันยังทำลายได้ ทำลาย ที่ทำมาหากินเขา ที่สร้างรายได้เขา แล้วทุกวันนี้แกก็ต้องกระเสือกกระสนแกต้องดิ้นรนนะไปหาเปิดช่องเอามาจนได้ เพราะอะไรอ่ะถ้าแก ไม่ทำแกก็ไม่มีไงแกก็ไม่ได้มีรายได้อะไร ต้องทำงานหนัก ไม่ว่าเป็นการกระทรวงเกษตรแกก็ต้องลงมือเองถามว่าขานี้เนี่ย เป็นหัวแก้วหัวแหวนถามว่าไปช่วยบ้างไหมไม่มี ไม่ได้ลงมือ ไปเอาคลิปเฉยๆ ชัดๆเห็น ไม่ได้ทำอะไรให้คุณประโยชน์เลยนะครับไม่มีเลย คือผู้ใดอยู่ไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อ่ะเอาง่ายๆไม่ได้ไปช่วยเหลือมีแต่ทำให้ตัวเองไม่ได้ไปทำให้เพื่อ ครอบครัวนะครับ ผู้ให้กำเนิดก็ไม่ไปช่วย เอาแต่ตัวเองแล้วคิดดูสิ ขนาดนั้นเขายังโดนไอ้นี่กระทำแล้วคนอื่นจะเหลือไหม FC ก็ลองคิดเอานะ เพชรสมรนะครับสวัสดีครับผม แล้วคนอื่นน่ะ จะโดนไหม โดนแน่ๆไม่ใช่ว่าแต่ว่าเราจะเห็นกันแค่นี้ แค่ฟังชาวบ้านเขาพูดเนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าคนคนนี้ เป็นแบบนี้เลยเขาว่าอย่างนั้นเลย แต่ไหนแต่ไรมาก็เป็นแบบนี้ก็ลองคิดเอา จะเป็นรั้วเป็นพายจะเป็นผู้นำได้ไหมไม่ต้องถาม ไม่ได้สักอย่าง ใครที่มาติดพัน มีแต่มีทางเดียวมีอย่างเดียวก็คือเสียแล้วก็เสีย ไม่มีอย่างอื่นนะมีแต่เสียเสียแน่ๆ นะทุกอย่าง คิดถึงต้อง เราด้วยกันหมด แต่ ภาพสวยนะ <laughs> นั่นแหละนะครับ FC ดูเอาแล้วกันนะครับดูเอาแล้วกัน